ได้แล้ว ได้แล้ว <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมนะครับ เปรม เปลมนะครับ มื้อนี้สิมากินหมากเหม้านะครับ เปลี่ยนแนวนะครับ มื้อนี้มีหมากเหม้าแล้วก็มีหมากส้มโอ หมากเกี้ยงนะครับ เปลี่ยนแนวแล้วก็แจ่ว แจ่วข้าวคั่วนะครับ บ่มีหยังหลายนะครับ มื้อนี้บ่ได้ลงคลิปสองสามมื้อนะครับ มื้อนี้มาส้มแข้วจักหน่อยครับ เออวะ เบิ่งแจ่วนะครับ เอาเบิดพวงเลย โอ้ ตก ถั่วนะครับ จองห้องน้ำ มื้อแลงจองห้องน้ำครับ ครับ มื้อนี้แบบบรรยากาศดีๆ นะครับ ยามแลงๆ ยามแลงๆ มาถ่ายอยู่ทุ่งนาครับ กินส้มไปนำเนาะ ส้มไปนำ ถ่ายไปนำ ได้การครับ หมากเหม้าช่วงนี้ อันนี้หมากส้มโอเนาะ หมากเกี้ยง หมากเกี้ยง คือว่า บ่ส้มปานใด เดี๋ยวลองหมากเหม้า ลองหมากเหม้ามา เหม้ากับพวงบ่ค่อยใหญ่แล้วครับ มันเริ่มหล่นเบิดแล้ว เอ้า พวงน้อยกินส่ำน้อยนี่แหละไป ปื๊ด น้อยแต่ว่า มาเด้อครับทุกคนเด้อ <laughs> คือสิมาบ่ได้ดอกเนาะ ดอกสองครับ ลำต้น ลำต้น <laughs> ส้มแข้ว ดอกส้มแข้ว บ่ต้องนอนครับตอนแลงเนี่ย ตอนแลงไม่ต้องนอนนะครับ จองห้องน้ำอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวได้เอาหมากส้มโอลำต้นก่อน เซะ <laughs> ใส่มันเด้
เฮ้ย กินหรือเปล่า
ไหนพี่น้อง หมากส้มโอ หมากส้มโอ โอ้ คำน้อยปุ๊บวะ ใส่อีก ใส่อีก ไผที่เบิ่งอยู่ก็เสียใจนำเด้อครับ คันแม่นช่วงนี้เบิ่งกลางคืนก็ได้ คือสิส้มแข้วหุยๆ เนาะ เอ้ย นายมันตก มาแล้ว มาแล้ว อื้อวะ เดี๋ยวอีกคำหนึ่งครับ กินโชว์อีกคำหนึ่งเนาะ กินหลายบ่ได้ ท้องมันสิเสียแฮง ลำนี้เอาผสมกันเลย ผสมกันนะ เผ็ดเลยเว้ย รวมหมากส้มโอกับหมากเหม้า นี่ เอาเบิดกีบเลยลำนี้ ไหนอันถิ่ม มา ออกมา ออกมา เอาให้หมด เอาให้หมด ปูด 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 คนให้เข้ากันครับ ดอกนี่ดำจัง จังแท้ ห้องน้ำจังแท้ ว่ะ แซ่บจนยำเหงือก <laughs> ครับผม สำหรับคลิปนี้กะเอาไว้ส่ำนี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์นะครับ กดติดตามช่องเปรมแชนแนลนะครับ เดี๋ยวสิหาเฮ็ดคลิปดีๆ มาให้ชมอีกนะครับ แต่ว่าก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ